ผมวิ่ง6ตัวเดียวเนี่ย น้องๆพี่ๆจะเอา6ใส่กับอะไร วิ่งให้ถึงดาวอังคารเลยครับ6ตัวเดียว เป็นหวัดครับกินยามันก็ไม่หายผมกินยาหมดไป2แผงนะฮะ พี่หัสนัย กินยาหมดไป2แผงแล้วหวัดไม่หายผมเลย อัดเบียร์ แม่มเลย ชอบ690ค่ะ สวยมันสวยงามมากครับเลขนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะถ้าเป็น3ตัวนะ สวยงามครับ ครับใช่ครับน้ำชาฮะ ชาบาเล่รู้จักไหมครับชาบาเล่ แต่ ก่อนปีใหม่นี้เดี๋ยวผมว่าผมจะไปวัดที่ผมชอบไปนะฮะผมว่าจะไป ลองไปล้วงไหดูนะฮะเผื่อมันตรงกับเลขที่ผมชอบ ยังไง ก็ฝาก ทุกคน ติดตามด้วยนะครับ ติดตามดูนะครับแล้วก็พิจารณาดูว่ามันมีเปอร์เซ็นต์มาไหม เอาจริงๆนะ มันไม่มีใคร รู้หรอกว่าหวยมันจะออกอะไรอ่ะทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ดวงของคน มันอยู่ที่ดวงของคนจริงๆ สวัสดีครับพี่อภิเชษฐ์ ก่อนหน้านี้ผมเชิญหลายคนแล้วครับมันเชิญไม่ได้ครับพี่ มันขึ้นว่าไอ้ผิดพลาดทางเทคนิคอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่อภิเชษฐ์ ครับผม ไลฟ์นี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมแค่อยากจะบอก ท่านที่เข้ามาติดตามผมใหม่ๆนะฮะ มีเข้ามาใหม่เยอะมาก คืองวดนี้ผม ไม่ได้ลงหน้าเฟซนะฮะแต่เอาเป็นว่าผมจะบอกไว้ว่า ผมชอบ6แล้วก็ชอบ9ตามสูตรที่ผมตามสูตรตัวเด่นของผมอะ สวัสดีครับพี่หัด เท้าไม่ซิ่ง นะฮะพี่ มันมี6กับ9ครับตามสูตรที่ผมทำแต่ผมลงไว้ในกลุ่มแล้ว ในชุดเต็มอะแต่หน้าเฟซผม ขออนุญาต ไม่วางนะครับ เพราะว่าผมถือเคล็ดอะไรบางอย่าง ท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆอย่าโกรธผมนะครับ อย่าโกรธนะฮะ ถ้าจะเลิกติดตามก็ไม่เป็นไรนะฮะผมบอกแล้วผมไม่ซีเรียสเรื่องยอดคนติดตามยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไร ทั้งนั้น ผมถือเคล็ดอะไรบางอย่างของผมอยู่ แต่ผมบอกแบบคร่าวๆว่า ผมชอบ6กับ9 6กับ9นะครับ ขออภัยท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับงวดนี้ผมขออนุญาตงดวางหน้าเฟซนะครับเอาไว้ ปีหน้า ปีหน้านะครับปีหน้า ผมจะพยายาม คิด วิเคราะห์ให้ดีที่สุด จากมาก็เสียใจ สวัสดีค่ะแอด ครับสวัสดีครับ ขออภัยท่านที่ติดตาม ใหม่ๆด้วยนะครับ งวดนี้ผมขออนุญาตงดนะฮะ งดหน้าเฟซนะฮะ บอกไว้แค่ว่ามี6แล้วก็มี9 สองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย6แล้วก็9แล้วน้ำหนักมันจะไปอยู่ที่ ส่วนตัวผมนะ น้ำหนักมันจะไปอยู่ที่ บนครับบน <laughs> พี่บวร <laughs> เดี๋ยวปีใหม่เจอกันครับพี่ เดี๋ยวส่งรูปไปให้พร้อมลายเซ็น รูปกับลายเซ็นใช่ไหมพี่ ผมจัดให้ ช้าหน่อยนะครับช้าหน่อย โอเคนะครับ งวดนี้ผมให้น้ำหนักไปที่6กับ9ผม ชอบเลข6ที่สุด6ที่สุด6ตัวเดียว6ตัวเดียวนะฮะ มาหรือไม่มาอย่าด่าอย่าว่ากันนะครับทุกอย่างมันเป็นไปตามการคำนวณตัวเด่นของผม โอเคนะครับ บ๊ายบาย